ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง สภาพภูมิอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นเรามาติดตามดูแผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยเรามีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก โดยแทนค่าด้วยสีเหลืองนะครับผม 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรนะครับสำหรับปริมาณฝนตลอด 24 ชั่วโมง ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางภาคใต้ตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ ลักษณะอากาศประจำวันของประเทศไทยเราครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผม สำหรับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซีย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับสำหรับพายุโซนร้อนหยินซิง บริเวณที่ทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่ง ประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 11-12 พฤศจิกายนนี้ คาดว่าพายุลูกนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับนะครับผม ส่วนพายุไต้ฝุ่นโทราจิ บริเวณเกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในคืนนี้ คือคืนวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะครับผม โดยพายุลูกนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีนและประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 14 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ โดยพายุทั้งสองนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะครับผม คือพายุหยินซิงและพายุโทราจิไม่เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ คาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปทางบริเวณทางประเทศเวียดนามและประเทศจีนตอนใต้ ควรตรวจสอบสภาวะอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วยนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นหลายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือ พบว่ามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดที่ 18-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดที่ 9-15 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือช่วงนี้ก็ไม่มีฝนแล้วนะครับผม แต่ก็จะมีหมอกในตอนเช้า การเดินทางสัญจรก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดที่ 17-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 12-16 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคกลางนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับเราเคลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของภาคตะวันออกพบว่ามีเมฆเป็นบางส่วน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศและลักษณะอากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยนั้น คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ แล้วข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเคลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศและลักษณะอากาศทั่วไปของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม โดยคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผมโดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com ครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา 21 นาฬิกานะครับของวันที่ 11 พบว่าในช่วงเวลาดังกล่าว ประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางภาคใต้นะครับตามแนวชายฝั่ง ในลักษณะเล็กน้อยนะครับผมเลยเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรไปจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็เลื่อยไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับ กระจายอยู่ตามแนวชายฝั่งของแต่ละจังหวัดที่ได้กล่าวมานะครับผม แล้วก็ทางอันดามันก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยอยู่ตามแนวชายฝั่งตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดสตูลครับผม โดยในช่วงนี้ในอ่าวไทยก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผมโดยเฉพาะ อยู่ในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็ประเทศไทยเราโดยเฉพาะทางภาคกลางภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตลอดทางสปป.ลาวในช่วงเวลา 21 นาฬิกาไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามกลุ่มโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 20 โดยกลุ่มเมฆฝนบอกในเวลา 23 ถึงเที่ยงคืนตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนรอยต่อวันที่ 12 นะครับผมก็พบว่าประเทศไทยเรา ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคใต้ตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยในช่วงเวลาดังกล่าว แต่กลุ่มเมฆฝนได้มีอยู่ในบริเวณทางภาคใต้นะครับผมค่อนข้างที่จะ เล็กน้อยจนถึงปานกลางเหมือนกันครับส่วนปานกลางส่วนใหญ่จะอยู่ในอ่าวไทยอยู่นะครับผม และก็อยู่ในบริเวณเกาะสมุยด้วยนะครับ กลุ่มเมฆฝนที่ปานกลางโดยกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยจะอยู่ในบริเวณจังหวัดชุมพรไล่ไปจนถึงจังหวัด นครศรีธรรมราชและก็เรื่อยไปจนถึงจังหวัดอาจจะรวมไปถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยก็ได้ครับผมเนื่องจากว่ามีกลุ่มเมฆฝน ปานกลางอยู่ใน อ่าวไทยอยู่ รอที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาอยู่นะครับผมแต่ก็ต้องดูทิศทางลมว่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาโดยตรงเลยหรือเปล่านะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยครับตามแนวชายฝั่งนะครับผมตั้งแต่จังหวัดระนองเรื่อยไปจนถึงจังหวัดสตูลครับผมส่วนสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็พายุ ค่อนข้างที่จะเกือบจะถือว่าจะสลายตัวแล้วนะครับผมอ่อนกำลังลงมากแล้วแล้วก็ไม่มีความชื้น ในบริเวณใกล้เคียงของพายุเลยนะครับแต่ก็อาจจะทำให้ทางเวียดนามตอนกลางแถวดานังอาจจะมีฝนนะครับผมในช่วงเวลาต่อๆมาอาจจะมีฝนตกครับสำหรับทางดานังของประเทศเวียดนามนะครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลาประมาณ โดยกลุ่มเมฆฝนที่เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่ง และก็อยู่ในบริเวณอ่าวไทยแถวจังหวัดชุมพรจนถึงจังหวัดนราธิวาสนั้นก็ได้ เกาะกลุ่มกันเรื่อยมานะครับผมจนถึงช่วงเวลาตีสาม 3 นาฬิกาหรือ 3 นาฬิกา 4 นาฬิกาของวันที่ 12 กลุ่มเมฆฝนก็ได้ ค่อนข้างที่จะ อยู่ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางแล้วนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยและกระจายตัวปกคลุมอยู่ตามแนวชายฝั่งของจังหวัดชุมพร นครศรีธรรมราชไล่ไปจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพ่อแม่พี่น้อง และใน บางพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาจจะปกคลุมไปทั่วทั้งจังหวัดครับผมเป็นกลุ่มอยู่นะครับ ส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็จะดูลักษณะหนาแน่นอยู่ตามแนวชายฝั่งของจังหวัดระนองครับในช่วงเวลา 3 นาฬิกา 4 นาฬิกาครับผม โดย กลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในอ่าวไทย และอยู่ในฝั่งอันดามันอยู่นะครับผม อยู่ในทะเลอันดามันอยู่ในช่วงเวลา 3-4 นาฬิกาส่วนประเทศไทยภาคอื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับรวมไปถึงสปป.ลาว ในช่วงเวลา 3 นาฬิกาหรือ 4 นาฬิกาแต่ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามนะครับแถวแขวงเซกองจนถึงอัตตปือครับผมโดยในช่วงนี้เวียดนามแถวดานังก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับในช่วงดังกล่าวนี้คาดกันว่าจะมีฝนตกอยู่ทางฝั่งเวียดนามนะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 6 นาฬิกา 6 โมงเช้าของวันที่ 12 กันเลยครับผมโดยพบว่าในช่วงเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 12 ก็พบว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับเรามีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางภาคใต้แถวบริเวณ จังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดเลื่อยไปจนถึงจังหวัดสงขลานะครับในลักษณะเล็กน้อยนะครับผมค่อนข้างเล็กน้อยครับและอ่าวไทยก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ทางภาคใต้ฝั่ง อันดามันนั้นตามแนวชายฝั่งก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยเหมือนกันครับทุกจังหวัดเลยนะครับผมตั้งแต่จังหวัดระนอง ไล่ไปจนถึงจังหวัดสตูลครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนั้นอยู่ในบริเวณอ่าวไทยอยู่ในบริเวณ ทะเลอันดามันนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนสปป.ลาวในเวลา 6 โมงเช้าก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม กลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่ทางเวียดนามแถวดานังเสียเป็นส่วนใหญ่ครับผมในช่วงเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 12 เรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกา นะครับเที่ยงวันของวันที่ 12 ก็พบว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ที่ปกคลุมอยู่ในลักษณะเบาบางค่อนข้างเบาบางอยู่ในบริเวณภาคใต้นะครับทั้งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันโดยเริ่มมาตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนไปจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็เลื่อยไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับฝั่งอ่าวไทยส่วนฝั่งอันดามันนั้นก็ปกคลุมทั่วทั้งจังหวัดเหมือนกันครับผมในช่วงนี้ คืออยู่ในช่วงเวลา 13 นาฬิกาตั้งแต่จังหวัดระนองไล่ไปจนถึงจังหวัดสตูลแต่ก็ทั้งสองฝั่งมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางครับพ่อแม่พี่น้องรวมไปถึงอ่าวไทยในช่วงนี้ก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับส่วนภาคอื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผม สำหรับประเทศไทยเราในช่วงเวลา 13 นาฬิกาส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วง บ่ายโมงของวันที่ 12 ก็พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยกระจายอยู่ตามแนวชายแดนตั้งแต่แขวงสาละวันไปจนถึงแขวงอัตตปือแล้วนะครับช่วงนี้แล้วก็เข้ามาค่อนข้างที่จะเบาบางจนถึง แขวงจำปาสักบางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางเวียดนามนั้นมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับแถวบริเวณดานัง ปกคลุมอยู่นะครับในเวลา 13 นาฬิกาพอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 15 นาฬิกาก็พบว่าในช่วงเวลา 15-16 นาฬิกาประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนทางภาคใต้นะครับผมช่วงนี้ขยับขึ้นมาจนถึงปกคลุมจนถึงจังหวัดเพชรบุรีครับแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับผม ตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงจังหวัดชุมพรจะอยู่ในลักษณะเล็กน้อย นะครับเบาบาง นะครับผมส่วนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัด นราธิวาสนั้นเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับแต่ก็ไม่ถึงปานกลางครับผม ส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นเป็นกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันครับผมตั้งแต่จังหวัดระนอง ไล่ไปจนถึงจังหวัดสตูลครับแต่ก็ไม่ถึงปานกลางครับพ่อแม่พี่น้องไม่มีสีเขียวเกิดขึ้นนะครับ เป็นสีฟ้าเข้มนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนภาคอื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมสำหรับประเทศไทยเราในช่วงเวลา 15-16 นาฬิกาอาจจะเลยไปถึง 17 นาฬิกาด้วยนะครับผมด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ใน แถวทางจังหวัดทางอุบลราชธานีอาจจะมีกลุ่มเมฆฝนนะครับแต่ หรืออาจจะมีฝนตกเป็นโปรยปลายครับผมในช่วงเวลา 15 16 17 นาฬิกาเนื่องจากได้รับอิทธิพลมาจากสปป.ลาวนะครับโดยลาวใต้มีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเล็กน้อยและบางจุดเป็นปานกลางนะครับผมอยู่แถวทางจำปาสัก อัตตปือ สาละวัน และก็เซกองครับผมส่วนทางเวียดนามในบริเวณชายแดนในแขวงดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางจนถึงหนักครับในเวลา 14 15 16 นาฬิกาครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 18 นาฬิกากันครับผม โดยพบว่าในช่วงเวลา 18 นาฬิกาประเทศไทย ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดทั้งภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับผมส่วนกลุ่มเมฆฝนนั้นมีในลักษณะเล็กน้อยเริ่มไปตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมทุกจังหวัดครับในช่วงนี้ทางภาคใต้ตอนล่างนะครับส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยปกคลุมอยู่กระจายอยู่นะครับผมตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดสตูลเหมือนกันครับอยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็เป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วงเวลา 18 นาฬิกา อ่าวไทยและ อันดามันไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนสปป.ลาวนั้นกลุ่มเมฆฝนก็ได้กระจายตัวไปแล้วนะครับในช่วงเวลา 18 นาฬิกาแถวจำปาสักอัตตปือและก็ เซกองซึ่งส่วนใหญ่ก็เกาะกลุ่มกันอยู่ตามแนวชายแดนนะครับอย่างเช่นชายแดนของที่ติดกับประเทศกัมพูชาและชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามแถวเซกองนะครับผมคาดกันว่าจะมีตกโปรยปลายหรืออาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับในช่วงเวลา 18 นาฬิกาสำหรับสปป.ลาวส่วนที่อื่นของสปป.ลาวนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมพอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 12 ก็พบว่าประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง รวมไปถึงบริเวณอ่าวไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมส่วนอันดามันนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่ตามแนวชายฝั่งของจังหวัดระนองนะครับกับจังหวัดพังงาครับผม2จังหวัดส่วนสปป.ลาวก็เหมือนกันครับพ่อแม่พี่น้องไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในเวลา 21 นาฬิกาแต่ก็จะอยู่มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยเกาะกลุ่มกันอยู่ตามแนวชายแดนตั้งแต่ สาละวันจนถึงอัตตปือที่ติดกับประเทศเวียดนามนะครับผมส่วนทางตอนเหนือของสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับเรามาดู โมเดลฝนกันในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 12 ก็พบว่าประเทศไทยเราไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมท้องฟ้าปลอดโปร่งครับในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 12 รวมไปถึงสปป.ลาวด้วยในช่วงนี้ คาดกันว่าที่ติดกับแนวชายฝั่งแนวชายแดนกับประเทศเวียดนามก็เล็กน้อยมากนะครับผมคาดการณ์ว่าจะไม่มีผลกระทบต่อสภาพอากาศของสปป.ลาวครับเนื่องจากมีกลุ่มเมฆฝนเบาบางนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคใต้นั้นฝั่งอันดามันก็มีกลุ่มเมฆฝนในทะเลครับผมส่วนใหญ่อยู่ในทะเลอันดามันนะครับไม่ได้เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่ง เหมือนอย่างที่ในช่วงเวลา10 20 หรือ 22 นาฬิกาที่ผ่านมาครับผม และก็เป็นที่น่าสังเกตว่าอ่าวไทยไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็ทิศทางลมสำหรับอ่าวไทยก็เริ่มเปลี่ยนนะครับผมได้เคลื่อนตัวลงไปทางมาเลเซียแล้วนะครับทิศทางลมพอแล้วสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 12 นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมของสภาพอากาศของประเทศไทยเราตามโมเดลฝน ก็จะพบว่ามีฝนค่อนข้าง เล็กน้อยจนถึงหนาแน่นเกือบจะถึงปานกลางเหมือนกันครับอยู่แถว เริ่มไปตั้งแต่จังหวัดชุมพร ไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสและก็ระนองจนถึงจังหวัดสตูลนะครับผมโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่ 12 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอแจ้งเตือนว่าขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวทางภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนไม่หนักแต่ก็ตกลงมาเรื่อยๆก็จะเป็นการสะสมนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำป่าไหลหลากลงมาได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังกันด้วยโดยเฉพาะการเดินทางสัญจรไปมานะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของประเทศไทยเราเลยครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกบาง มีหมอกกับมีหมอกบางในตอนเช้า ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า เช่นกันกับภาคเหมือนกันกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม และก็ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วน มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้น ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลครับผม สำหรับทางภาคใต้ก็จะมีฝนอยู่ในช่วง เริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณ 12 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับผมสำหรับในตอนกลางวันของวันที่ 12 นะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบ การพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งตอนนี้ช่วงนี้ฝนก็ไม่มีแล้วแต่อากาศจะเย็นลงนะครับโดยเฉพาะยอดดอยของทางภาคเหนือ และยอดภูของทางภาคอีสานภาคเหนือก็ยอดดอยก็อาจจะอยู่แถวทางดอยอินทนนท์ดอยอ่างขางดอยสุเทพนะครับผมแล้วก็ ยอดภูก็ของทางภาคอีสานก็อยู่แถวทางภูเรือภูกระดึงและก็ภูหลวงและอาจจะรวมไปถึงภูแถวจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับผมสำหรับกลุ่มเมฆกลุ่มเทือกเขากลุ่มนี้ นะครับอาจมีอากาศเย็นแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับในช่วงนี้สำหรับวันนี้กับผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม